ความลับของกระแสเงินสดที่ไหลไม่หยุด ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มาจากการออกแบบระบบที่รวมกันอย่างตั้งใจ ระหว่างการสร้างคุณค่า การจัดการต้นทุน การจับลูกค้าให้กลับมาซื้อซ้ำ และการควบคุมวงจรเงินสดให้สั้นเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้ธุรกิจมีเงินหมุนตลอด ต้องคิดทั้งเชิงลูกค้า เชิงการเงิน เชิงปฏิบัติการ และเชิงกลไกอัตโนมัติพร้อมกัน แล้วทุกส่วนจะผลักดันให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากพื้นฐานที่สุด กระแสเงินสดเกิดจากการแลกเปลี่ยนคุณค่า หากสินค้าหรือบริการของคุณ แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง และลูกค้ายินดีจ่ายซ้ำ นั่นคือแหล่งเงินแบบยั่งยืน การสร้างข้อเสนอที่ลูกค้าอยากจ่ายซ้ำสำคัญกว่าการเน้นการขายครั้งเดียวอย่างเดียว การออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบความต้องการซ้ำ เช่น ของที่ต้องเติมจุหรือต้องเปลี่ยนบ่อย บริการที่ต่ออายุ หรือโมเดลสมาชิก จะช่วยเปลี่ยนรายได้แบบครั้งเดียวเป็นรายได้แบบต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวใจของกระแสเงินสดที่ไม่หยุด ขยายความเรื่องกำไรต่อหน่วยและโครงสร้างต้นทุน เงินสดจะไหลได้ยาวถ้าหน่วยธุรกิจให้กำไรที่เพียงพอ ตัวแปรสำคัญคือกำไรขั้นต้น หรือ gross margin และ margin ต่อหน่วย ราคาต้องตั้งโดยยึดจากคุณค่าที่ลูกค้าได้รับ ไม่ใช่แค่ต้นทุนบวกเปอร์เซ็นต์ ถ้า margin บางเกินไป แม้จะขายเยอะ ก็อาจไม่พอจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่ และสร้างกระแสเงินสดเชิงบวกได้ การรู้ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยและจุดคุ้มทุนเป็นสิ่งจำเป็น อีกด้านหนึ่งคือ การลดต้นทุนผันแปร และหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้ลูกค้ายอมจ่ายมากขึ้น เช่นการจับคู่สินค้า Bundle Upsell หรือเวอร์ชันพรีเมียม วงจรเงินสด หรือ Cash Conversion Cycle เป็นเครื่องมือเชิงปฏิบัติการที่ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มันวัดเวลาระหว่างการจ่ายเงินเพื่อซื้อวัตถุดิบหรือสินค้า จนถึงเวลาที่เงินกลับเข้ามาจากลูกค้า ถ้าทำให้วงจรนี้สั้นลง เงินหมุนเร็วขึ้น ทำให้มีเงินใช้ลงทุนต่อ การทำงานคือพยายามลดวันสินค้าคงเหลือ หรือ DIO เร่งเก็บเงินจากลูกค้าให้เร็วขึ้น หรือลด DSO และถ้ามีเงื่อนไขก็ยืดระยะจ่ายเจ้าหนี้ได้ หรือเพิ่ม DPO ทั้ง 3 อย่างนี้ผสมกันแล้ว ลดเวลาเงินจมอยู่กับกิจการ และเพิ่มสภาพคล่องทันที กลยุทธ์การขายและการตลาดที่สร้างกระแสเงินสดไม่หยุด คือการมองทั้งกรวยลูกค้า และวงจรชีวิตลูกค้า ไม่ใช่แค่ดึงลูกค้าเข้ามาเท่านั้น แต่ต้องออกแบบการต้อนรับที่ทำให้ลูกค้าเห็นคุณค่าเร็ว หรือ onboarding จูงใจให้เกิดการซื้อซ้ำ และมีระบบสื่อสารอัตโนมัติ อีเมล SMS หรือ in-app ที่ทำงานแทนคน เพื่อแนะนำสินค้าเสริมหรือ renewals การจับคู่ข้อเสนอให้เหมาะกับช่วงเวลาชีวิตของลูกค้า ซึ่งจะทำให้ average revenue per user เพิ่มขึ้น และการลดการเลิกใช้บริการหรือ churn เป็นปัจจัยใหญ่ที่ขับเคลื่อนกระแสเงินสด ระบบการชำระเงินและเงื่อนไขคือคันเร่งสำคัญ การตั้งให้ลูกค้าจ่ายล่วงหน้า ส่วนลดสำหรับจ่ายเงินสด หรือเงื่อนไขผ่อนชำระที่ดอกเบี้ยเหมาะสม สามารถเปลี่ยนเวลาที่เงินเข้ากระเป๋าได้อย่างชัดเจน การติดตั้งระบบเก็บเงินอัตโนมัติ Recurring Billing Invoice Automation และการเตือนเก็บเงินช่วยลด DSO แม้กระทั่งการให้รางวัลหรือสิทธิพิเศษกับลูกค้าที่จ่ายเร็วก็ช่วยได้ ในทางกลับกัน การต่อรองกับผู้จัดส่งให้ได้เครดิตระยะยาวขึ้น เช่นได้จ่ายเป็น 30 60 90 วัน คือการใช้คนอื่นช่วยถือเงินให้เราเป็นระยะเวลาหนึ่งทำให้วงจรเงินสดดีขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มยอดขาย หนทางที่ยั่งยืนมาจากการสร้างรายได้เชิงประจำ โมเดลสมาชิก สัญญาระยะยาว ขายแบบเติม consumables บริการบำรุงรักษา หรืออัปเกรดตามรอบเวลา ล้วนเป็นรูปแบบที่ทำให้รายได้เดิมกลายเป็นกระแสประจำ นอกจากนี้ การออกแบบแพ็กเกจให้มีขั้นบันไดราคาและฟีเจอร์ pricing ladder จะช่วยให้ลูกค้าไต่ขึ้นมาซื้อระดับที่แพงขึ้นเมื่อเห็นคุณค่า แนวคิดนี้ช่วยเพิ่ม lifetime value ของลูกค้า หรือ LTV ซึ่งเมื่อเทียบกับค่าได้มา CAC จะเป็นตัวชี้วัดว่ากระแสเงินสดจะยั่งยืนหรือไม่ ถ้า LTV สูงกว่า CAC หลายเท่า ธุรกิจก็มีโอกาสสร้างกระแสเงินสดถาวร อย่าลืมหน่วยเศรษฐกิจ หรือ Unit Economics ทุกแผนการเติบโตต้องรันบนหน่วยที่มีกำไร ถ้าคุณเพิ่มการตลาดแล้วได้ลูกค้ามา แต่แต่ละคนขาดทุน ธุรกิจจะติดกับเงินขาดมือ การคำนวณง่ายๆ ที่ต้องเข้าใจคือ ว่าแต่ละคุณค่าสร้างเงินสดเน็ตเท่าไรตลอดอายุ และต้องแน่ใจว่ายอดนั้นมากพอที่จะชดใช้ค่าใช้จ่ายในการหาลูกค้า และการสนับสนุนหลังการขาย ระบบปฏิบัติการภายในที่ลื่นไหล ช่วยปลดล็อกกระแสเงินสด อัตโนมัติในกระบวนการสั่งซื้อ การเรียกเก็บเงิน การติดตามการจัดส่ง และกระบวนการเคลมหรือคืนเงิน ช่วยลดข้อผิดพลาดและเวลาในการทำงานของทีม พนักงานไม่ต้องเสียเวลาไล่ได้เอกสารทำให้โฟกัสไปที่การขยายรายได้ได้มากขึ้น การวางระบบ ERP หรือการเงินแม้เป็นเวอร์ชันเล็กๆ ก็ช่วยให้เห็นตัวเลขแบบเรียลไทม์และตัดสินใจเร็วขึ้น การบริหารสภาพคล่องเชิงรุกสำคัญพอกับการเพิ่มยอดขาย ต้องมีงบประมาณเงินสด หรือ cash forecast ที่อัปเดตสม่ำเสมอ เพื่อรู้ว่าช่วงไหนมีความเสี่ยงขาดเงิน และต้องเตรียมมาตรการ เช่นเลื่อนการจ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เจรจาเงื่อนไขกับเจ้าหนี้ หาพันธมิตรด้านการเงิน เช่น บรรทัดเครดิตสั้นๆ หรือ factoring ในบางธุรกิจ หรือออกแบบโปรโมชั่นที่ดึงเงินสดทันที เช่น ขายบัตรของขวัญ หรือขายคูปองล่วงหน้า กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยสะพัดเงินเข้ามาในช่วงที่กระแสเงินสดอ่อนแอ โดยไม่ต้องลดคุณค่าของแบรนด์ การวัดผล ติดตามตัวชี้วัดที่บอกสภาพคล่องและสุขภาพธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ต้องรู้คือ อัตราการเก็บเงินเฉลี่ย หรือ DSO วันสินค้าคงเหลือ หรือ DIO วันจ่ายเจ้าหนี้ หรือ DPO อัตราการเลิกใช้ลูกค้า หรือเชิญ ค่าใช้จ่ายในการหาลูกค้า CAC มูลค่าตลอดชีวิตลูกค้า LTV กำไรขั้นต้น หรือ Gross Margin และอัตราการคืนทุนจากการลงทุนทางการตลาด การมีแดชบอร์ดที่บอกตัวเลขเหล่านี้แบบเรียลไทม์จะทำให้ตัดสินใจได้เร็ว และป้องกันปัญหาก่อนที่จะลุกลาม การเติบโตอย่างฉลาด อย่าแลก cash flow กับการเติบโตที่ไม่ยั่งยืน การเพิ่มยอดขายด้วยราคาโปรโมชั่นหนักๆ อาจทำให้มีรายได้สูงชั่วคราว แต่ถ้าต้องจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่มากและ margin ต่ำ นั่นคือกับดัก การทดลองตลาดหรือ A/B testing กับข้อเสนอใหม่ การเปิดช่องทางขายใหม่แบบเล็กๆ ก่อนขยาย และการให้ความสำคัญกับการรักษาลูกค้าที่มีอยู่แล้ว มักให้ผลตอบแทนโดยรวมดีกว่าการไล่หาลูกค้าใหม่อย่างเดียว วัฒนธรรมองค์กรและระบบรางวัลก็เป็นตัวขับเคลื่อน ทีมที่ถูกกระตุ้นให้คิดแบบเพิ่มเงินสด จะมองหาวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ปรับปรุงกระบวนการ และเสนอไอเดียขายข้ามกับลูกค้าเดิม การตั้ง KPI ที่สัมพันธ์กับกระแสเงินสด เช่นการลด DSO หรือการเพิ่มอัตราการต่ออายุ จะทำให้ทุกคนในองค์กรช่วยกันผลักดัน สุดท้ายคือการจัดการความเสี่ยงและการกระจายช่องทางรายได้ พึ่งพาลูกค้ากลุ่มเดียวหรือช่องทางเดียวทำให้กระแสเงินสดเปราะบาง กระจายความเสี่ยงด้วยการมีหลายช่องทางขาย หลายผลิตภัณฑ์ที่มีลูกค้าคนละกลุ่ม และการสำรองเงินสดฉุกเฉินเล็กๆ จะช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดช่วงพายุ และพร้อมฉวยโอกาสเมื่อสภาพแวดล้อมดีขึ้น สรุปสั้นๆ กระแสเงินสดที่ไหลไม่หยุดเกิดจากการออกแบบระบบซ้อนกัน สร้างข้อเสนอที่ลูกค้าต้องการซื้อซ้ำทำให้แต่ละหน่วยมีกำไร เร่งการเก็บเงินและยืดการจ่ายเมื่อเป็นไปได้ ติดตั้งระบบอัตโนมัติที่ลดความสูญเสียเวลา วัดผลด้วยตัวชี้วัดที่ชัดเจน และสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนมุ่งมั่นเพิ่มกระแสเงินสด เมื่อทุกชิ้นเชื่อมกัน เงินจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ตั้งใจออกแบบ
ความลับของกระแสเงินสดที่ไหลไม่หยุดนั้น ถ้าดูให้ลึกจริง ๆ จะเห็นว่า เงินสดเปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ต้องมีทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำทำงานประสานกัน หากจุดใดจุดหนึ่งติดขัด กระแสก็จะสะดุดทันที การจะทำให้มันไหลต่อเนื่อง จึงไม่ใช่การมุ่งหาเงินเพิ่มเพียงอย่างเดียว แต่ต้องสร้างระบบที่กักเก็บ ควบคุม และเร่งการไหลไปพร้อมกัน เริ่มที่ต้นน้ำของกระแสเงินสด คือรายได้ หลายคนเข้าใจผิดว่า เงินสดจะไหลไม่หยุดต้องขายเยอะเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว รายได้ที่มั่นคง ต้องมาจากฐานลูกค้าที่ภักดี และรายได้ที่คาดการณ์ได้เช่น การออกแบบสินค้าหรือบริการ ให้มีการใช้ต่อเนื่อง หรือต้องกลับมาซื้อซ้ำทุกช่วงเวลา การมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์หลายระดับราคา เช่น Entry Medium Premium จะช่วยดักลูกค้าได้หลายกลุ่ม ทำให้รายได้ไม่ผันผวนจนเกินไป กลางน้ำคือการจัดการการหมุนเวียนภายใน กระแสเงินสดที่แข็งแรง ไม่ใช่การรอให้ลูกค้าจ่าย แล้วค่อยเอาเงินไปใช้ แต่เป็นการบริหารวงจรที่ชาญฉลาด เช่น การควบคุมสต็อกไม่ให้จมเงินเกินไป การเลือกซัพพลายเออร์ที่มีเครดิตการจ่ายยืดหยุ่น การวางระบบติดตามหนี้ คอลเลกชันที่นุ่มนวลแต่ได้ผล และการเจรจาเงื่อนไขชำระที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจ หากธุรกิจสามารถลดการจมเงินในสต็อก และทำให้ลูกค้าจ่ายเร็วขึ้น แม้ยอดขายจะเท่าเดิม แต่กระแสเงินสดจะดีขึ้นทันที ปลายน้ำคือการจัดการผลกำไรและสภาพคล่อง หลายธุรกิจได้เงินเข้ามาก็รีบขยายแบบไม่วางแผน ทำให้เกิดภาระคงที่สูงเกินไป สุดท้ายเงินสดหายไปอย่างรวดเร็ว ความลับที่แท้จริงคือ ต้องรู้จักเก็บสำรองส่วนหนึ่งเสมอ เปรียบเหมือนเขื่อนที่รองรับกระแสเงิน เมื่อเกิดวิกฤตหรือยอดขายตก เงินสดสำรองจะเป็นตัวกันชน อีกทั้งต้องนำบางส่วนไปต่อยอดในสิ่งที่สร้างกระแสใหม่ เช่น ลงทุนในระบบที่ช่วยลดต้นทุนระยะยาว หรือสร้างช่องทางรายได้ใหม่ ไม่ใช่ใช้หมดไปกับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย กระแสเงินสดที่ไม่หยุดยังมาจากจิตวิทยาลูกค้าด้วย ถ้าเข้าใจความรู้สึกของลูกค้า ว่าพวกเขาต้องการความสะดวก รวดเร็ว และมั่นใจในความคุ้มค่า คุณสามารถออกแบบวิธีเก็บเงินให้สอดคล้องกับความรู้สึกนั้น เช่นการให้จ่ายล่วงหน้าเพื่อแลกรับส่วนลดพิเศษ การทำแพ็กเกจรายเดือน รายปี ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ ไม่ต้องจ่ายบ่อยๆ หรือการเสนอทางเลือกการชำระเงินที่ง่ายและยืดหยุ่น สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนรายได้ที่ไม่แน่นอน ให้กลายเป็นกระแสที่ต่อเนื่อง อีกหนึ่งความลับคือ การแยกเงินสดออกจากกำไร หลายธุรกิจเห็นว่ามีกำไรในบัญชี แต่เงินสดไม่เหลือ เพราะไปติดอยู่กับลูกหนี้การค้า สต็อก หรือการลงทุนที่ยังไม่คืนทุน การบริหารที่แท้จริงคือ ต้องแยกชัดเจนว่าอะไรคือกำไรทางบัญชี และอะไรคือเงินสดจริงที่สามารถใช้หมุนในธุรกิจได้ เงินสดจริงต่างหากที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอด กำไรเป็นเพียงตัวเลขที่บอกทิศทาง หากมองในมุมพลังทบต้นของกระแสเงินสด ยิ่งคุณทำให้เงินสดไหลกลับมาเร็ว คุณก็สามารถนำมันไปสร้างรอบใหม่ของรายได้ได้เร็วขึ้น และพลังนี้จะทบต้นเรื่อยๆ เช่น การหมุนสินค้าภายใน 30 วัน แทนที่จะเป็น 60 วัน ทำให้เงินสดกลับมาใช้ต่อได้ปีละ 12 รอบ แทน 6 รอบ เท่ากับคุณสร้างโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้น 2 เท่า โดยไม่ต้องหาลูกค้าเพิ่มแม้แต่คนเดียว สุดท้าย กระแสเงินสดที่ไม่หยุด คือผลลัพธ์ของการออกแบบชีวิตธุรกิจ ให้มีระบบไหลเวียนเหมือนร่างกายมนุษย์ หัวใจคือลูกค้า เส้นเลือดคือต้นทุนและวงจรการเงิน และออกซิเจนคือคุณค่าที่ส่งมอบ ถ้าองค์ประกอบทั้งหมดทำงานประสานกัน เงินสดจะไม่เคยหยุดไหล และธุรกิจจะเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ